เอาล่ะครับมาพบกับผมอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็รู้สึกดีใจมาก หมายถึงผมอะเออคือ หลายหลายคนอาจจะดีใจกับผมก็คือดีใจเหมือนผมก็คือ เกมนี้ เออโซโรกำลังเข้ามา ใช่ ตอนนี้โซโรก็ได้อยู่ในคู่มือเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เออมีคนคอมเมนต์ว่า อุ้ยโซโลอีกนานกว่าจะมา ผมก็แบบรู้สึกแบบ ไม่นะโซโล แต่ว่าถ้าเกิดอีกนานกว่าจะมาผมก็โอเคนะ เพราะผมจะได้เก็บเพชรทัน ตอนนี้คือยังไงก็เก็บไม่ทัน แล้วเรามีอยู่แค่หมื่นสองอ่ะ ผมจะลองเอ่อเครื่องคิดเลข ดูซิมันจะได้เท่าไหร่ หมื่นสองห้าแปดหารหกแปดศูนย์ก็คือสิบแปดเอ่อหลักการไหนครับเนี่ย อ่ะ ถ้างั้นลองสามหมื่นนะ อ่ะ เออเดี๋ยว ก็คือหกแปดศูนย์คูณสี่สิบห้าครั้ง ก็คือสามหมื่นหกสามสามหมื่นหกร้อยอันนี้สามแสนโอเค หารหกแปดศูนย์หาร หาร หารหกแปดศูนย์อ่า ถ้าเกิดเรามีอยู่สองหมื่นกว่า ไม่หมื่นสองห้าแปดแปดหารหกแปดศูนย์ก็กดได้สิบแปดครั้งก็เท่ากับพันแปดซึ่งขาดอีกเยอะเลย ผมอาจจะไม่ได้เอามารีวิว ผมอาจจะได้เป็นการเอ่อเปิดชิ้นส่วนอุปกรณ์ เพราะผมดองเอาไว้เพื่อทำคอนเทนต์ เป็นไง ความจริงแล้วไม่ต้องดองเอาไว้เปิดๆไปเถอะ เพราะว่าเราต้องเอาอุปกรณ์มาใช้ เอ่อ ก็พอมีอยู่ในคู่มือปั๊บ มันก็มีบอก skill ต่างๆ จากเท่าที่ผมเดามามั่วๆ ที่เออเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เดาว่ามันมีสถานะเลือดไหลแค่นั้น อ่ะ มาเริ่มจาก skill แรก เดี๋ยวเราไปที่เอ่อ ไกด์เลยนะ มาเริ่มจาก skill แรก หรือว่าเอ่อท่าโจมตีธรรมดา ประเภทสักตึ๊บตึ๊บตุ้ยประ ประเภททักษะ ultimate โจมตีศัตรูแถวหน้าสองครั้ง เอ๊ะ อันนี้ไม่น่าใช่ตีธรรมดา ใช่อะโจมอ๋อ ใช่ใช่ใช่ โจมตีศัตรูแถวหน้าสองครั้ง แต่ละครั้งสร้างความเสียหายห้าร้อยของ แฮชแท็ก เอ่อ หมายถึง โจมตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตี มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหาย ใส่ศัตรู โดยสุ่ม debuff เลือดไหลทำความเสียหาย สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวก สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของศัตรู ทุก ศูนย์จุดห้า วิเป็นเวลา แปดจุดห้า วินาที ก็คือยิ่ง damage แรงก็ debuff เลือดไหลทำความเสียหาย ถามว่า น่าจะ ถ้าเกิดให้ผมเดาแบบมั่ว อันนี้คือเดาแบบมั่วๆนะ ก็คือ มันน่าจะทำความเสียหายแรงขึ้น ยิ่ง damage เยอะ ต่อไป ultimate สาดกระเด็น โจมตีศัตรูแถวหน้า สาม ครั้ง แต่ละครั้งสร้างความเสียหาย สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เมื่อ เลือดของเป้าหมายต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะฆ่าทันที ก็คือเหมือนมีฮอกตายเหี่ยว แต่โอกาสจะน้อยกว่า น่าจะต้องอัพ อันนี้ทักษะ ultimate นะ ไม่รู้ว่าเพิ่มได้หรือเปล่า แต่ดูจากสภาพที่มันเป็น สี สีดำแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะเพิ่มไม่ได้ เพราะ ถ้าเกิดเพิ่มได้ต้องเป็นสีเขียว อ่า ตัวเลขเป็นสีเขียว มีโอกาสที่จะเพิ่มได้มากกว่า ต่อไป ultimate คือทักษะ ultimate ติดตัว เอ้ย ทักษะติดตัว อ่า อันนี้จะไม่มีผลกับสนับสนุน ถ้าเกิดเอาไปใส่สนับสนุนก็เท่ากับ ไม่มีค่าอะไรก็คือ จะมีค่าก็แค่ ultimate ที่เอ่อฆ่าทันที กับ ทำความเสียหาย ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านอ่านทักษะติดตัวกัน ก็คือมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะละเลยปั๊บ การลดความเสียหายศัตรูทั้งหมด เมื่อโจมตีเพิ่มความเสียหายแท้จริง แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เลือดสูงสุดศัตรูในแต่ละครั้งที่โจม เอ่อ ที่ถูกโจมตี มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะละเลยปั๊บ การลดความเสียหายทั้งหมดเมื่อโจมตี เพิ่มความเสียหายที่แท้จริง น่าจะเป็นพวก พวกแบบ คูมะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ที่เพิ่มเกาะอะไรประมาณนี้ ไม่รู้นะ ต่อไปทักษะ ตื่นขึ้น ป้องกันตายหนึ่งครั้ง ใกล้ตายจะให้ตนเอง buff คงกระพันเป็นเวลา สิบห้า วิล้าง debuff ทั้งหมด ละเลย defense ของศัตรู สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในตำแหน่งต่อสู้ ผู้โจมตีเป้าหมายเดียวที่แข็งแกร่งมี debuff ลด defense มากมายและสวนการโจมตีทั้งหมด แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ลด เอ่อ ลด ดี เอ็ม จี ก็คือน่าจะเป็นการโจมตี แล้วก็เพิ่ม Attack แล้วก็คิ อืม ก็อันนี้ก็จะคล้ายๆแรลลี่เลย แต่แรลลี่ แรลลี่น่าจะ เอ่อ แรลลี่มีแค่ skill โจมตีศัตรูแถวหน้า อ่า คล้ายแรลลี่นะ ก็คือเป็นแรลลี่เวอร์ชันสอง อ่า ใช่ แรลลี่เวอร์ชันสอง ใช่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  แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่า มันน่าจะใช้ได้แหละ กับเอ่อพวกที่แบบมีกระเด็น ก็คือผมน่าจะใช้ combo กับ เอ่อ คิซารุ หรือ อาโอคิ ไม่ใช่คิซารุ คิซารุคนละตัว คุซัน อ่า ใช่ใช่ คุซัน ผมว่าคิดว่าใช้ด้วยกันได้ หรือเปล่า ทักษะมันบอกว่าโจมตี น่าจะได้แหละ มา ก็ได้เห็น skill ไปแล้วนะ นี่ สีแดง เออ สีม่วงเฟี้ยวฟ้าวลาตากผ้า ฟันไปสองครั้ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ulti โจมตีศัตรู เอ่อ สองตัว ป๊บ แล้วก็มีโอกาสทำให้ติด debuff เลือดไหล แล้วพอ ulti ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่เหมือนยังไม่มีชื่อท่านะ มีแต่ เออ เสียงพากย์ หรือผมไม่สังเกตชื่อ เออ หรือไม่สังเกตชื่อท่า ก็เป็นประมาณนี้นะ โซโร ดาบเอ็มมะ ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ก็ ผมก็รอกิจกรรมถัง คิดว่ากิจกรรมถังน่าจะมาวันอีกสองวัน วันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์ น่าจะมาวันเสาร์อ่า แล้วก็เอมมาน่าจะมาวันพุธ ไม่งั้นก็ถ้าเกิดมันเปลี่ยนก็ เอ็มมาก็น่าจะมา วันเสาร์แทน ซึ่ง ไม่พร้อมแน่นอน ไม่มีใครพร้อมอ่ะ ถ้าคนพร้อมก็น่าจะเป็นสายเติม ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เอามารีวิว อาจจะได้แค่แบบ รีวิวแค่นี้พอ ก็คือ เรียกง่ายๆก็คือ ซับไม่พอ อ่ะ ก็ไปดูช่องอื่นรีวิวได้นะ ก็ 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 ก็ผมก็พอเข้าใจแหละ เพราะ มัน ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย ช่องอื่นเขา เอ่อ มีทุน ส่วนช่องผมไม่มีทุน ผมก็ต้องอย่างนี้แหละ ก็สายฟรีก็เรื่อยๆนะ ก็สนุกดี สิ่งที่ทำให้สนุกก็น่าจะเป็นการที่ได้เล่นตัวละครที่ชอบ ที่ผมเล่นเกมนี้เพราะตัวละครที่ชอบล้วนๆเลย อ่ะ ก็แค่นี้แหละ พูดแค่นี้แหละนะ เหมือน เหมือนจะเศร้า เหมือนจะเศร้าแต่ว่าไม่เศร้า แปลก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  โอเค โอเค จบจบ พอพอพอ